แหล่งที่เที่ยว บึงตะเครง เที่ยวใกล้บ้าน สร้างงานให้ชุมชน ขั้นตอนแรก พวกเราเริ่มจากการวางแผนข้อมูล เลือกสถานที่ แบ่งหน้าที่ต่างๆ ตามหัวข้อ ซึ่งจะได้ข้อมูลตามนี้ค่ะ
ข้อมูลทั่วไป บึงตะเครง ตั้งอยู่หมู่ เก้า ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก บึงตะเครงเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางระกำ มีศักยภาพในการกักเก็บน้ำไว้ใช้ ประมาณ สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ปัจจุบันรองรับน้ำได้เพียง สี่จุดหนึ่งหก ล้านลูกบาศก์เมตร หากมีการศึกษาศักยภาพของบึงตะเครง ให้มีการพัฒนาหรือปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำ โดยสามารถผ่านน้ำจากคลองเก้ารัง คลองโพ คลองตะโม่เข้าสู่ตัวบึงได้แล้ว ก็จะสามารถช่วยลดปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัย ในฤดูมรสุมได้อีกด้วย กิจกรรมที่สามารถจัดได้ หนึ่ง ชมธรรมชาติ เหมาะสำหรับชมพระอาทิตย์ขึ้นและตก สอง เล่นน้ำ สามารถเล่นน้ำพายเรือยางหรือนั่งห่วงยางได้ สาม กางเต็นท์ เป็นจุดกางเต็นท์เพื่อพักผ่อนหรือนอนดูดาว สี่ ออกกำลังกาย ห้า ถ่ายรูป หก ปิกนิก ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สนับสนุนเศรษฐกิจชุมชน เงินที่ใช้จ่ายช่วยเพิ่มรายได้ให้คนในพื้นที่ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้มาเยือนกับชาวบ้าน ทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกัน เสริมทักษะการสื่อสารและการทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ประสบการณ์จริงจากการลงพื้นที่ เห็นของจริงมากกว่าการอ่านจากหนังสือ เรียนรู้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น อาหาร ประเพณี วิถีชีวิต ปัญหาและวิธีการแก้ปัญหา ปัญหาน้ำไม่เพียงพอในฤดูแล้ง สาเหตุ ปริมาณฝนลดลง การใช้น้ำเพื่อการเกษตรจำนวนมาก แนวทางแก้ไข ขุดลอกตะกอนเพิ่มความจุอ่าง จัดระบบแบ่งปันน้ำอย่างเป็นธรรม ปัญหาน้ำเน่าเสียคุณภาพน้ำเสื่อมโทรม สาเหตุ สารเคมีจากปุ๋ยและยาฆ่าแมลง น้ำเสียจากชุมชนและการเกษตร แนวทางแก้ไข สร้างบ่อบำบัดน้ำเสียก่อนลงอ่าง ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร ปัญหาตะกอนดินสะสมในอ่าง สาเหตุ การตัดไม้ทำลายป่าต้นน้ำ แนวทางแก้ไขฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ปัญหาการบุกรุกพื้นที่อ่างเก็บน้ำ สาเหตุ การทำเกษตรหรือสิ่งปลูกสร้างรุกเขตอ่าง ขาดการควบคุมอย่างจริงจัง แนวทางแก้ไข กำหนดเขตพื้นที่ชัดเจน ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษา
การโปรโมทสามารถทำได้ทั้งการทำเพจหรือโซเชียลมีเดีย หรือสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ ทำคลิปสั้นๆ อย่างเช่นการแนะนำสถานที่ การเดินทางและเวลาที่ควรจะไป แนะนำให้ใช้รถยนต์ส่วนตัว และควรไปในช่วงเย็นๆ หรือช่วงพระอาทิตย์ตก สิ่งสุดท้ายที่อยากจะนำมาเสนอนั่นก็คือสถานที่ใกล้เคียง อย่างเช่นวัดสุนทรประดิษฐ์ที่ตั้งอยู่ในตำบลบางระกำเช่นกัน วัดสุนทรประดิษฐ์นั้นเป็นวัดที่ชาวบ้านในตำบลบางระกำใช้เป็นศาสนสถาน ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านตำบลบางระกำอย่างมาก หรือจะเป็นตลาดนัดปลักแรดที่ผู้คนนิยมไปเดินเล่น ซื้อของกินหรือหาของใช้ต่างๆ ในทุกวันเสาร์ตอนเช้า เพราะมีขนาดที่ใหญ่มาก และมีสินค้าหลากหลายให้เลือกซื้อ